สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้าเช่นเคยนะคะ ก็มัลลิกาค่ะ พิธีกรคนเดิมนั่นเองนะคะ แต่เราก็เปลี่ยนหมอยิปซีนะคะ เพราะว่าเราจะหาหมอยิปซีที่มีประสบการณ์นะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ก็ชื่นชอบยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ติชมที่รายการเรานั่นเองนะคะ ก็คิดถึงแฟนรายการเช่นเคยค่ะ เปิดมาจากเมษายนเนี่ยสงกรานต์นะคะ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆ เรามามอบให้กับแฟนรายการเช่นเคยนะคะค่ะยังไงก็ฝากปฏิทินของอาจารย์บุญสุภาด้วยนะคะ ปฏิทินรวยทะลุฟ้าของเรานะคะ ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า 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 ค่ะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ค่ะ โทรเข้ามาปรึกษาได้นะคะ กับความรักการงานการเงินโชคลาภนะคะ กับทางรายการได้เลยนะคะ ก็จะมีพี่หมอตะนะคะ แล้วก็พิธีกรเนี่ยได้ตอบกลับไปนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือพี่หมอตะคนสวยของเรานั่นเองนะคะ มีประสบการณ์ทางด้านยิปซีนะคะ แล้วก็จะดูเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นมาได้เลยนะคะ ก็จะไม่แต่ละหมอเนี่ยก็จะทายแตกต่างกันไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันที่ราศีแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ราศีเมษนั่นเองค่ะ
ค่ะ มาดูกันนะคะกับชาวราศีเมษนะคะ
ชาวราศีเมษ
นะคะ วันนี้เราจะหยิบไพ่ทั้งหมด สิบสาม ใบนะคะ
ก็แฟนรายการของเรานะคะ ก็ต้องเคยคุ้นเคยกับพี่หมอตะมาแล้วนะคะ เพราะว่าพี่หมอตะเนี่ยได้อัดกับอาจารย์บุญสุภามาแล้วนะคะ กับคลิปหนึ่งนะคะ กับเรื่องของความรักยิปซีนั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปชมกันได้นะคะ
อ่าใบแรกมาแล้วนะคะ The Magician
ค่ะ
นะคะ ใบที่สอง Five of Wands นะคะ ต่อไป Queen of Swords นะคะ The Hermit นะคะ The Sun Death มา ตายแล้วตายแล้ว Two of Wands นะคะ แล้วก็เป็น The Moon ตามด้วย Three of Wands
ค่ะ
King of Pentacles King of Wands นะคะ Ace of Swords และใบสุดท้ายนะคะ The Strength
ค่ะ
อ่า ไพ่ใบแรกนะคะของชาวราศีเมษนะคะ บอกมาเลย The Magician นะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือคุณพร้อมหลายๆอย่างนะคะ The Magician อ่ะบ่งบอกถึงความเป็น
อืม
พิเศษ
ค่ะ
ไพ่ผู้วิเศษ หลายๆคนอาจจะมองเป็นไพ่ผู้วิเศษนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ special เลยพิเศษ คุณอาจจะได้ทำอะไรหลายๆอย่าง
อืม
สถานการณ์แวดล้อมหลายๆอย่างอาจจะเข้ามาค่อนข้างที่จะดี
ดีนะคะ
นะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ในทางที่ดีนะคะ
เป็นทางที่ดี ค่ะ
แต่ชาวราศีเมษช่วงนี้นะคะ อาจจะมีความกังวลนะคะ
อืม
อาจจะมีความอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะแปรปรวน
ค่ะก็ว่าเป็น
นะคะ
ดูเป็นเรื่องราวนั่นเองนะคะ เพราะว่าใบแรกขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรพิเศษ หรือว่ารวมๆหลายๆอย่างทำพร้อมกัน
อืม
ก็เลยทำให้คุณเนี่ยเกิดความกังวลขึ้นมา
ใช
แต่ใน่ทางนั้นน่ะที่เกิดขึ้นทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเป็นในทางที่ดีนั่นเองนะคะ แต่คุณอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้หรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีเมษเนี่ยจะมีความ
ค่ะ
พี่ตาให้ให้คำนิยามของ อ่า Five of Wands เนี่ยว่าค่อนข้างที่จะมีความอารมณ์ค่อนข้างจะโมโหง่าย
ค่ะ อ๋อ
หงุดหงิดง่ายนะคะ
ค่ะ
ช่วงอารมณ์แปรปรวน
อารมณ์แปรปรวนนั่นเองนะคะค่ะ
นะ ใช่ นะคะ อ่ะมาดูไพ่ใบต่อไปในเรื่องของการเงินนะคะ มาดูการเงินซิอ่ะการเงินนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้มีความรู้สึกว่าฉันอยากจะลุย ฉันอยากจะ
อืม
ได้เงินมา ฉันอยากจะทำ
คือทำเพื่อที่จะอยากได้เงินมานั่นเองนะคะ
อ่านะคะ ก็คราวนี้ก็คือ
ค่ะ
ไพ่ของเอ่อในเรื่องของการเงินเนี่ย ก็คือเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ราศีเมษต้องตั้งหน้าตั้งตาทำเอาจริงเอาจังถึงจะได้เงินมา
ค่ะ อ๋อ แต่ว่าทำแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินนั่นเอง
ใช่ไม่ไม่มีทางที่จะขาดทุน ไม่ว่าจะอะไรก็ตามช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
คุณสามารถลุยทำได้เลยเต็มที่นะคะแต่การทำอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะทำปัญหาในเรื่องของการเจรจาการติดต่อ
ค่ะ อืม
ไม่ว่ากับลูกค้ากับคนใกล้ชิดกับสังคมรอบข้าง คุณจะต้องค่อยๆพูด
ค่ะ
ค่อยๆจา
อืม
นะคะ ค่อยๆการเจรจานะคะ ก่อนจะพูดก่อนจะทำอะไรต้องศึกษาก่อน
นิ่งๆค่ะ
ศึกษาข้อมูลให้ดีแล้วก็พูดออกไป ไม่ใช่โผงผางพูดเลย
อืม
เพราะว่าช่วงนี้เห็นไหมอารมณ์คุณมันจะค่อนข้างจะเข้ามาแปรปรวนนะคะ
ค่ะ อารมณ์ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติ
ก็คือคิดก่อนที่จะพูด หรือว่าคิดก่อนที่จะลงมือทำนั่นเองนะคะ
ใช
เพราะว่า
่
ไพ่ในเรื่องราวเนี่ยมันมาจากความใจร้อนของเรา แต่มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณต้องค่อยๆนะคะ
ใช่
แล้วก็มุ่งหน้าในการหาเงินได้แน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ ไพ่ใบต่อไปนะ The Sun The Sun ขึ้นมาแบบเนี้ย ความโชคดีมาแล้ว
อ่า
นะ ไม่ว่าจะอยากจะได้อะไรนะคะ
ก็ ค่ะ
เด็กๆเล็กๆอาจจะเข้ามาอยู่ในบ้านครอบครัวค่อนข้างจะมีความสุขอบอุ่น คุณอาจจะเริ่มสร้างหรือทำอะไรเล็กๆภายในบ้านคุณก็ได้นะคะ
ค่ะ
มีการตกแต่งจัดอะไรเพิ่มขึ้นมาเล็กอ่าใช่ให้มีความสดใสเข้ามา
อา สดใส แล้วมีโอกาสได้บุตรไหมคะ?
ถ้าถามว่ามีโอกาสได้บุตรไหมไพ่อันเนี้ยพร้อมเลย
พร้อมนั่นเองนะคะ
พร้อมนะคะพร้อมที่จะมี
ค่ะ
มีตั้งครรภ์พร้อมที่จะมีลูกได้เลยจริงๆพร้อมแล้วนะคะ แต่ติดปัญหาอย่างหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ว่าการพร้อมครั้งนี้มันจะไม่ได้ง่ายๆนะ เพราะอะไร เพราะมี The Death ตามมา
อ่า ค่ะ
อ่า The Death ติดมา
ค่ะ
หมายความว่าอะไร เด็กคนนี้คุณอาจจะต้องไปขอไปบน
อ
อ่า ถ้าอืยากได้ลูกนะคะตอนนี้
ม หรือมีการปรึกษาทาง ทางด้านของวิทยาศาสตร์ก็คือทางคุณหมอทางแพทย์อย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นต้องเกี่ยวกับบนบานศาลกล่าวหรือว่า
ใช่ ใช่
อ่า หมั่นทำบุญนั่นเองนะคะ
ใช่ใช่
ถ้าใครที่ลุ้นอยากมีบุตรนั่นเองนะคะ
ค่ะ
อ่ะ ก็ตั้งใจทำ ตั้งใจเอา
<laughs>
ตั้งใจมุ่งหน้า อันนี้มาแล้วค่ะมา
ใช่
ก็คือยังไงก็เอาใจช่วยนะคะ แต่ว่าเดอะซันขึ้นแล้วอ่ะ ความสว่าง
ค่ะ
ความสดใสเข้ามาในบ้าน คือมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นละ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ต่อไปอุปสรรคปัญหาที่จะเข้ามาเนี่ย มองดูแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องของการงานนะคะ การงานที่ทำอะไรสองอย่าง
ค่ะ
นะคะ ทำอะไรจับ ทำงานสองชิ้นในเวลาเดียวกันอาจจะมีปัญหาได้นะคะ
อืม เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งนั่นเองนะคะ จับปลาสองมือไม่ได้นะคะ ชาวราศีเมษนะคะ
อืมเพราะว่าอะไร
ค่ะ
ทำไมถึงจับปลาสอง ไพ่คู่ครอง
อ๋อไพ่ตาม
บอกมาเลย The Moon นะคะ
มา
เพราะว่าอะไรก็คือมีโอกาสถูกหลอกนะ
ค่ะ
ตอนนี้
อืม
แฟนอาจจะทำอะไรที่ปิดบังซ่อน
หักหลัง
อืม จะเชิงหักหลังก็ไม่เชิงนะ
ตายละ เราชาวราศีเมษนี่ต้อง
ซ่อนแอบ
ราศีเมษนี่ต้องระมัดระวังตรงนี้เลยนะคะ
<laughs> อ่า ใช่ค่ะ
แล้วนอกจาก อ่า คู่ครองเนี่ยเป็นเพื่อนได้ไหมคะ
คู่หุ้น คู่หุ้นใช้หุ้นดีกว่า
อ๋อ คู่หุ้นคู่สัญญางี้ได
อ่าคู่สัญญานะคะ
้
ระวังถูก
ที่ว่าจะต้องทำอะไรเกี่ยวร่วมกับเรา
ใช่ มีความไม่โปร่งใสเกิดขึ้น
ค่ะ
มีความแบบปิดบัง ซ่อนเร้น ถูกหักหลัง
ค่ะ อันนี้ก็จะต้องศึกษาหรือว่าดูให้ดีก่อนนะคะ
ได้นะคะ
จะลงทุน
ใช่ค่ะ
เพราะเราคิดเนี่ยถ้าไม่ได้ทาง อ่า เรื่องคู่ครองของเราเนี่ย ก็อาจจะเป็นคู่หุ้นคู่สัญญาได้นะคะส่วน
ใช่เป็นไปได้ช่วงนี้อยากให้ทำคนเดียว
ใช่ค่ะ อ๋อ แต่ว่าไม่ใช่ไปให้ระแวง ระแวงคู่ครองเราไม่ใช่นะคะ คืออันเนี้ยดูเป็นแนวทางนั่นเองนะคะค่ะ
ค่ะ อ่า ไพ่สุขภาพนะคะก็เช่นเดิมอะค่ะ
ค่ะ
สุขภาพขึ้นมา Three of Wands นะคะ
อืม
บอกว่าในการเดินทางนะคะ ก็ให้ระวังสุขภาพ
ค่ะ
อ่า อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับร่างกายเราได้นะคะ การเดินทางไกลต้องระมัดระวัง
อื
นะคะ
ม
ช่วงนี้นะคะอาจจะมีโชคมีลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
อ่าผู้ใหญ่
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะให้เงินมาสักก้อนในการลงทุนนะคะ
ค่ะ
เราอยากจะทำอะไรสามารถขอผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะ
ครอบครัวบิดามารดาได้หมดเลยนะคะหรือว่าคู่ครองที่สูงอายุมากกว่าเราได้ไหมคะ
ใช่ ใช่นะคะ ได้ค่ะได้ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของหัวหน้านะคะ
อืม
อาจจะมีการได้ตำแหน่งการงานที่เป็นระดับหัวหน้าได้
อ๋อ ค่ะ แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แอบถามหน่อยนะคะสามารถซื้อลอตเตอรี่เนี่ยกับคนสูงอายุกว่าเราได้ไหมคะ
ค่ะ อ่าได้ค่ะ
แก้เคล็ด
ได้ ได้ ได้เลยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคิดอยากจะลุ้น
อา
ก็มีโอกาสลุ้นกับ
ค่ะก็ไม่รู้นะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญก็ขึ้นมาแล้วอะค่ะ ก็ ไป ไปจัดการเอาเองนะคะในตรงนี้นะคะค่ะ
ค่ะ ในเรื่องของการงานเช่นกันอย่างที่บอกไปแล้วนะเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วในเรื่องของการงานก็มีโอกาสก้าวหน้านะคะ
ค่ะ อืม
ในในตำแหน่งต่างๆนะคะถึงในตอนนี้อาจจะเป็นระดับมันสามารถขึ้นสูงระดับหัวหน้าได้
ขึ้นได้เพราะเนื่องมาจากไพ่เนี่ยของใบที่ต่อๆกันเนี่ยเป็นเรื่องราวเนี่ยมาจากท่านผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณได้เลื่อนตำแหน่งได้นะคะ
ค่ะ
ในการทำผลงานในตรงนี้นั่นเองนะคะ
นะคะแต่ว่าในเรื่องโชคลาภเมื่อกี้เนี้ยถามว่ามีโอกาสถูกหวยไหมเอ่อโชคลาภมีโอกาสนะคะแต่ว่าระมัดระวังนิดนึงอย่าซื้อเยอะบางทีมันอาจจะได้ไม่คุ้มเสีย
ค่ะ ค่ะ โอ้ อืม ค่ะ
นะคะ
เพราะยังมีแบบว่าจับอะไรสองทางไม่ได้
ใช่ในเรื่องของเนี่ยค่ะ Ace of Swords เนี่ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นได้อาจจะไม่คุ้มเสียพอดีได้มาอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายอาจจะมีต้องไปจ่ายนู่นนี่นั่นนะคะอ่าไพ่ใบสุดท้ายบ่งบอกถึงอ่าความแข็งแรง
ได้ไม่คุ้มเสีย ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ผู้หญิง
ค่ะ
เก่งเกินไปก็ใช่ว่าดี
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็ต้องทำตัวอ่อนแอบ้างนะคะต้องทำ
ค่ะ โอ้แม่นนะคะนี่เพราะว่าพิธีกรนะคะก็ราศีเมษเนี่ยไม่รู้อะค่ะใครจะว่าอ่าพี่หมอตะยังไงแต่สำหรับอ่าพิธีกรเนี่ยว่าคือแม่นนะคะแม่นมากด้วยก็เป็นแนวทางไว้นะคะบอกขนาดนี้แล้วเรื่องราวเป็นเรื่องราวอย่างนี้แล้วค่ะก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรอะค่ะเพราะว่าเรารู้ไว้ว่าเรากำลังจะเดินชีวิตหรือกำลังจะทำอะไรอย่างเดินทางเนี้ยคุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนั่นเองคุณจะทำธุรกิจคุณก็ระมัดระวังในคู่หุ้นคุณแต่ไม่ใช่ระแวงนะคะระมัดระวังเราก็จะมีการที่แบบว่าอ่านเอกสาร
ใช่ ใช
ไว้ก่อนห่รือคุยกันไว้ก่อนแล้วก็คุณไม่ควรจับปลาสองมือนะคะไม่ควรทำอะไรสองสิ่งพร้อมกันแล้วก็ท่านใดที่อยากจะมีบุตรมีลูกใช่ไหมคะก็เป็นแนวทางว่าเอ้ยมาแล้วแต่คุณก็ต้องเชื่อเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องของความเชื่อแต่ละบุคค่ลนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช สายมูสายมู
แล้วก็อย่างการพูดการจาการติดต่อเนี่ยคือคุณจะต้องนิ่งคุณจะต้องคิดก่อนที่จะพูดเพราะอารมณ์ของคุณมันมีเรื่องของอารมณ์เข้ามานะคะให้คุณเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของตรงนี้นั่นเองนะคะแล้วใบสุดท้ายเนี่ยซึ่งอย่างที่พี่หมอตะได้พูดนะคะว่าคุณเนี่ยแข็งไปก็ไม่ดีอ่อนไปก็ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องอยู่ในกลางๆเพื่อที่จะแบบว่าในบางอย่างอะทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นขึ้นนั่นเองนะคะ
ใช่ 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 ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็ชาวราศีเมษเนี่ยได้ความรู้ในแนวทางเนี่ยไปใช้กับชีวิตประจำวันเลยนะคะประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ